ใครที่มีปัญหาฝ้าหนาจุดด่างดำเต็มหน้า ผิวหน้าดำคล้ำเป็นสิวผดผื่นแพ้ง่าย ล้างหน้าไม่สะอาด ผิวหน้าตึง หน้าแห้ง ขาดความชุ่มชื้น วันนี้เราอยู่กับสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าจากธรรมชาติเกรดพรีเมียม ที่ทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึก สะอาดหมดจด ไร้ฝ้า ไร้จุดด่างดำ กับสบู่ขมิ้นทองน้ำผึ้งป่าเดือนห้าที่อัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติจากขมิ้นทอง ที่ช่วยทำให้ผิวพรรณนุ่มนวลและดูเรียบเนียนขาวผ่องใส ช่วยรักษาสิว ผดผื่น ช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลง ลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัย มีออร่า เสริมสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวหน้านุ่ม น่าสัมผัส ยกกระชับ แลดูอ่อนกว่าวัย ริ้วรอยลดเลือนลง และสารสกัดอื่นๆจากธรรมชาติมากกว่า เก้า ชนิด ขาวกระจ่างใสเปล่งปลั่ง เนียน นุ่มน่าสัมผัส กับสบู่ขมิ้นทองน้ำผึ้งป่าเดือนห้า